ข้าไม่รู้นี่หว่าคิดว่าไม่ใช่เทปเพลง
แต่ข้าว่าเองรู้นะไอ้มา
ข้าก็เห็นน่ะว่าเองจงใจจะเปิดมัน
แต่ว่าจริงๆแล้วนะ ข้าก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดเท่าไหร่หรอกว่า แต่พอดีอ่ะข้าเห็นเองสองคนอ่ะช่วยหาดอกไม้แทบแย่ แต่ยังถูกเล่นงานอีกอ่ะ
ทีนี้พวกเราก็ต้องระวังนะ อะไรจะเกิดอ่ะมันก็ต้องเกิด คิดซะว่ามันเป็นกรรมเก่า
แต่ข้าว่ามันเป็นบุพเพอาละวาดของพวกเราอะ
อะไรของเองวะ
คุณดาวสวัสดีครับ
เออคุณธนูคุณเอกคุณณพล
สวัสดีครับ ผมมารุตสุขสวัสดิ์ครับ และนั่นจรัญจตุจักรครับ วันนี้เทวันทัศนาครับ
คุณดาวมาทำอะไรที่นี่ครับ
คือว่าวันนี้ดาว
ลง
รู้จักกันหรือไง
ค่ะ นี่ คุณพ่อของดาวค่ะ พันเอกดำรงดวงดีเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลนี้
เออขอตัวก่อนนะพอดีมีธุระ ไปยาดาว
ดาวไปก่อนนะคะ
ยาดาว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
เฮ้ยเราด้วยเราด้วย
ไอ้หนู เอ็งยังอะไรอาวรอะไรเขาอีกวะ
ก็ว่าหรอกว่า เฮ้ย นี่ถ้าเป็นข้าแล้วก็ ลืมมาหาดิ ทำไมวะตะบะแตกแล้วเหรอเองอะ
คุณดาวเขาเอากระเช้าผลไม้ไปให้แค่วะ
อ๋อข้ารู้ว่ะ เออ อืม
เอ็งเป็นไรวะรัน
อ๋อ สงสัยเป็นต้อลมว่ะ
ไปไปเรียนเถอะ
เดี๋ยวเรียนไม่ทัน
ไปแล้วไปไปไป
เมื่อกี้พวกนักเรียนเขามาเยี่ยมหัวหน้าหมู่เขาหรือไง
ครับคุณอา แต่ว่าใครมาก็คงไม่เหมือน
ดูสิคะคุณพ่อ พวกเขาอุตส่าห์เก็บดอกไม้มาด้วยนะคะ สงสัยต้องหากันรอบโรงเรียนเลยมั้งคะเนี่ย
<coughs> ทีเนี้ยพี่ก็เลยทำโทษเบาๆครับ ให้พวกนั้นน่ะยึดพื้นซะห้าที โทษฐานที่เด็ดดอกไม้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ทำไมใจร้ายอย่างนี้นะคะ พวกเขาอุตส่าห์หามาให้นะ ดอกไม้ของพวกเขาเนี่ย มีค่ากว่ากระเช้าผลไม้ที่ใช้เงินซื้อมานี่ด้วยซ้ำไป
แต่มันผิดระเบียบนะยายดาว
ใช่ครับ ดอกไม้ที่พวกนั้นเอามา มันไม่มีค่าเหมือนกับกระเช้าผลไม้ที่น้องดาวเอามาฝากพี่อะครับ
เออเดี๋ยวคุยกันต่อกันแล้วกัน เดี๋ยวพ่อมีธุระต้องไปทำงานก่อนนะ หายไวๆนะ
ขอบคุณครับ
เราต้องไปเรียนแล้วนะคะ
เออน้องน้องดาวจะรีบไปไหนล่ะครับ อยู่กับพี่อีกนิดนึงนะคะ
แล้วใครจะรับผิดชอบถ้าดาวต้องเข้าเรียนสายล่ะคะ
อาจารย์น่ะเขาคงไม่ว่าอะไรหรอกนะครับ
แล้วถ้านักเรียนนายร้อยของคุณมาช้าล่ะคะ คุณว่าหรือเปล่า
มันสองมันสีจริงพูดจาชวนเวียนหัวเลอะเทอะเสเหลือทนคนไม่แรง
เราไปละค่ะ
เออ
ทุกครั้ง
น้องดาวมาเยี่ยมพี่อีกนะครับ
มาทำตัววุ่นวายทำตัวคล้ายๆคนตกงานเหนื่อยใจกับเธอจริงๆ
ถ้าว่างค่ะ
รู้สึกว่าจะขี้อ้อนน่าดูเลยนะอีตาหัวหน้าหมู่คนเนี้ย เออแล้วเมื่อไหร่เธอจะไปเยี่ยมเขาอีกล่ะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าถ้าว่างอ่ะ
อืมถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปหน่อยสิเพราะว่าตอนนี้พวกเราว่างกันทุกวันเลยนี่
ใครว่าล่ะตอนนี้ต้องเตรียมท่องหนังสือสอบต่างหาก
นี่ตกลงจะไม่ยอมว่างใช่ไหมล่ะ
โอ๊ยคุยอะไรกันอยู่จ้าสองสาวคุยได้คอนล่าหรือเปล่าล่ะ
อืมวันนี้พวกเราไปหาอะไรกินข้างนอกกันดีไหม
อืมเธอเนี่ยชอบหากินไกลจริงๆเลยนะแจม
อุ้ยนี่พูดอะไรน่าเกลียดจังเลย
ใช่
ฉันก็จะจำอ่ะอยากจะกินก๋วยเตี๋ยว
อืมอืมแต่ว่าในโรงอาหารก็มีนี่
อืมมันไม่ได้บรรยากาศนะสิพวกเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันดีกว่านะ
เออ
นะ
นี่เธอจะตะกายไปถึงคลองห้าคลองหกเชียวหรือไงฮะ
อืมก็เธอบอกว่าฉันน่ะชอบไปหากินไกลยังไงล่ะไปไปเดี๋ยวจะได้ไปปรึกษาเรื่องในงานกันด้วยไง
เออ
เออลินว่าไงล่ะไปปะ
ก็ดีเหมือนกันนะ
หรอโอเค
ไปเนาะ
ดีอยู่แล้วล่ะ
แหมมิ้นก็ชอบ
พวกเองต้องช่วยข้าติวด้วยนะเว้ย
พระท่านว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนน่ะต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้น
แล้วจะมีเพื่อนไปหาหอกอะไรเล่า
เองอ่ะฟัง ภาษิตกะเหลี่ยงเขาว่า อย่ายืมจมูกคนอื่นหายใจเพราะไอ้นั่นน่ะ อาจจะไปดมอะไรที่เหม็นๆมาก็ได้เว้ย
เล่นจะติววิชาอะไรวะ
ก็พูดวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษอ่ะ สองวิชานี้เป็นยาขมของข้าเลยว่ะ
เอ็งคิดดูจะไม่ให้มันขมได้ไงวะก็มันน่ะเล่นนั่งหลับทุกชั่วโมงที่อาจารย์เขาสอนเนี่ยจะไปรู้เรื่องอะไรวะ
อืม ถ้าคณิตกับวิทย์นะข้าช่วยติวได้ แต่ข้าภาษาเนี่ยดิ ข้าไม่ไหววะ
ข้าก็เหมือนกันว่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
เพื่อนเพื่อน
ไปไหนมาวะ
อ่ะ ข้าก็ไปปรึกษารุ่นพี่เรื่องติวสิวะ
เฮ้ย ฉลาดนี่หว่า แล้วได้วิธีลอกหรือว่าวิธีเอาฝิ่นเข้าห้องมาบ้างหรือเปล่าวะ
โอ้โหเพียบเลยว่ะ ร้อยแปดวิธีเลย
ข้าเห็นไอ้เทมันเท่คราวนี้หรอวะ
นี่
แต่ทุกวิธีที่ใช้ไปนะเว้ย ไม่ได้ผลเลยว่ะ
โอ้ย แล้วก็ระเบียบเขาว่าไว้นะ ทุจริตเป็นตก ตกเป็นออกใช่ไหมพวกเอง
แล้วพูดหาหอกอะไรวะ
ใจเย็นแต่ยังมีอยู่วิธีหนึ่ง ที่ยังใช้ได้ผลมาจนทุกวันนี้
ไหนลองบอกมาสิ ถ้าไม่ดีนะเว้ย เอ็งอะโดนข้าเตะแน่
ดีสิวะ พวกเราอะนะ ก็ต้องไปจีบเด็กอักษรเ เด็กจุฬาธรรมศาสตร์เกษตรศิลปากรเงี้ยเพราะเด็กอักษรจะเก่งภาษาไง ใช่ไหม
แล้วอย่างพวกเราอ่ะจะเอาอะไรไปจีบเขาวะ ฮะ เวลาก็ไม่มี
เนี่ยนะพวกเธอสมัยก่อนเนี่ยนะก๋วยเตี๋ยวเรือที่อร่อยที่สุดแถวๆนี้ชื่อโกฮับ แต่แกพายเรือลำเล็กๆขาย
อ้าวแล้วตอนนี้ล่ะ
แกตายไปนานแล้วแหละ
เอ้าเหรอ
ต่อมาก็เลยกลายเป็นแพขายอยู่ริมคลองแบบนี้ไง
อ๋อ เออธรรมดาแล้วฉันนั่งรถเมล์ผ่านนี่ยังเห็นมีแค่สองสามแพเลยเนาะแล้วทำไมตอนนี้ทำไมกลายเป็นเรือลำเบิ่มเทิ่มอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เนี่ยเขาเรียกว่าเรือเอี้ยมจุน ก็เอเชียนเกมคราวที่แล้วเธอจำได้ป่ะล่ะ ที่เขามีกีฬาแข่งหลายอย่างเนี่ยนะ แล้วเขาก็มาแข่งที่เนี่ยสนามเฉลิมพระเกียรติคลองหกนี่ไง แถวเนี้ย เรือเขาก็เลยต้องปรับปรุงให้ดูสวยเท่เก๋อย่างไทยๆจะได้ Amazing กับเขาได้ไงล่ะ เนี่ยทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นเรือเอี้ยมจุนลำใหญ่แบบนี้ไง
อ๋อ
เอ๊ะฉันว่าเธอเนี่ยก็พูดมีหลักการดีนะถ้าอย่างนั้นเธอเป็นตัวแทนสอนหน้าห้องเลยแล้วกันนะจ๊ะ
เฮ้ย
เห็นด้วยเต็มที่เลยล่ะ
อืมนะ
ใช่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 
นี่แล้วมันเรื่องอะไรกันล่ะ ใช้วิธีจับฉลากเอาสิ
ใครจะลงมติแล้วเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช้วิธีลงเสียงแบบประชาธิปไตยอย่างเงี้ยดีที่สุดแล้ว
ใช่เห็นด้วย
ฉันเนี่ยนะยืนพูดอยู่หน้าฉันเนี่ยขาเนี่ยสั่นเงี้ยๆเป็นเธอนั่นแหละดีที่สุดแล้วยาวๆ
ใช่ ถ้าอย่างนั้นนะลงมติสามต่อหนึ่งโอเคไหม
โอเค
ไม่ได้นะอย่างเงี้ยเล่นมัดมือชกกันนี่นา
ไม่นะ
เรื่องอะไรล่ะ
เธอเธอพูดแล้วนะ
อะไรคะ
ใครสั่งเหรอ
เฮ้ยฉันไม่ได้สั่งนะ
ใครสั่งอ่ะ
กินให้หมดเลยนะ
วางเลยค่ะ
โอ้โห เลยนะพวกเธอห้าถ้วยเลยนะเนี่ย
ใช่
หน้า
ช่วยกันกินหน่อยเถอะ
ไม่
ช่วยกันกิน
เออ เป็นอะไรล่ะลูกเอ้ยมายืนหน้าตูมอยู่เนี่ยมีทุกข์มีร้อนอะไรล่ะ
คุณ ก็ต้องไปฝึกสอนนักเรียนหน้าห้องนะสิคะ
โอ้โหนี่ไปเรียนจะเป็นครูแล้วมีทุกข์เรื่องการสอนโอ้โถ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 
โถคุณพ่อคะ ก็นักเรียนที่มานั่งฟังไม่ใช่เด็กตัวเล็กๆแล้วนะคะ อาจารย์เขาจัดนักศึกษาอีกห้องนึงมานั่งฟังแทนค่ะแล้วแต่ละคนนะคะคุณพ่อก็แสบๆกันทั้งนั้นเลยอะค่ะ โดยเฉพาะพวกผู้ชายอะค่ะ มีอยู่วันหนึ่งเพื่อนดาวไปสอนอยู่หน้าห้องนะคะโดนในผู้ชายกลุ่มนี้แหละค่ะแซวจะร้องไห้เลยนะคะคุณพ่อ ดาวก็ ไม่ไหวอะค่ะ
อืม
แล้วนี่ลูกต้องไปฝึกสอนไหนจ๊ะ
ก็ประมาณสักเดือนหน้าค่ะคุณแม่
ปะโถ อีกตั้งเดือนหนึ่งแล้วมายืนทุกข์ใจอยู่ ซ้อมลูกซ้อมซ้อมหลายๆครั้งเตรียม action ให้ดีพูดให้มันฉะฉานชัดเจนซ้อมทำได้แน่นอนพ่อเชื่อหนู
ก็ถ้าพูดคนเดียวนะคะคุณพ่อมันไม่เป็นไรหรอกค่ะแต่นี่พูดให้คนฟังตั้งหลายหลายคนนะคะคุณพ่อ เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะไปรอดหรือเปล่าสิคะ
เฮ้ย ทำไมหน้ามูทู่ชัวะ
ก็ข้ากำลังหาวิธี ที่จะติววิชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษให้เองไงวะไอ้มา
ก็ข้าบอกพวกเองแล้วไงวะ ว่ากรณีอย่างเงี้ยเองต้องไปจีบเด็กอักษรอย่างพวกรุ่นพี่เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าดังสิวะ เดี๋ยวก็โดนแดกหรอก
เด็กเองอะเด็กเองอะ เรียนอะไรวะ
ข้ามีเด็กซะที่ไหนไว้มา
ก็คุณดาว